สวัสดีครับ รีวิวรอก Black Widow นะครับ ค่าย Pioneer นะ เป็นรอก spinning งานตีเหยื่อปลอม มีเบอร์ 1000 2000 3000 แล้วก็เบอร์ 4000 ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ 2000 นะครับ body นะครับ เป็นวัสดุคาร์บอนออกแบบพิเศษมาให้มีน้ำหนักเบานะครับ จะมีลักษณะเป็นสีดำตัดกับสีม่วงนะครับ สีสวยมาก การเจาะรูตรง spool ตรงโรเตอร์ บอกยี่ห้อชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็มีเบอร์ของรอก แล้วก็จะมีบอกรอบ 5.1 ต่อ 1 นะครับ ตัวแขนอลูมิเนียมตัดด้วยเครื่อง CNC เป็นแบบแขนเกลียวนะครับ มาพร้อมกับน็อปยาง EVA ก็คร่าวๆตัวรอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันดีกว่า มาเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เป็นแบบแขนเกลียวนะครับ รอกตัวนี้ปรับเบรกได้ถึง 4 กิโลเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่ 1 แผ่น แล้วก็นี่นะครับ ตัว spool จะเป็น spool อลูมิเนียม งานอะไรก็สวยเลยนะครับ โอเคตัดออกมา ส่วนนั้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊กเสียงนะครับ ภายในของรอกตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถอดโรเตอร์ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนคอยประคองเฟืองพินเนียนอยู่ 1 ตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลูกปืนคอยประคองเฟืองพินเนียนนะครับ 1 ตัวตรงจุดนี้ โอเค แล้วก็นี่นะครับ เฟืองพินเนียนก็จะเป็นเฟืองทองเหลืองตามที่ระบุข้างกล่องนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนเหมือนกัน เป็นลูกปืนวันเวย์นะครับ เป็นลูกปืนกันกลับ 1 ตัวที่ใส่มา จะเป็นแบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นกาดของรอกนะครับ กาดตูด ไว้ป้องกันรอยพวกนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูห้องเครื่องกันว่าภายในห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ ประกอบมาค่อนข้างแน่นนะครับนี่ต้องใช้ แรงงัดนิดนึงเพื่อให้มันออก แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ ตรงเฟืองขับก็จะมี ลูกปืน2ตัวคอยประคองเหมือนกันนะครับจะมีตรงจุดนี้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีลูกปืนนะครับแต่ตอนนี้มันยังติดอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ภายในของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนรอกนะครับเป็นตัวที่คอย ทำให้ตัวสปูลเนี่ย คอยขึ้นลงนะครับ ก็นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะมี ลูกปืนอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นลูกปืนคอยประคองเฟืองขับ ถอดออกละ แล้วก็ตัวนี้นะครับลืมแกะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตรงลาย roller นี่นะครับตรงลาย roller ก็จะมีลูกปืนด้วยนะครับนี่ ก็นี่นะครับก็แกะออกมาทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนตรงลาย roller 1ตัว แล้วก็ลูกปืนประคอง pinion 2ตัวเป็น2ตัวนะครับ แล้วก็ลูกปืนประคองตรงเฟืองขับ เป็น3ตัว แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นลูกปืนประคองเฟืองขับเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งน็อป1ตัวนะครับมีลูกปืนอยู่ด้วย1ตัวด้านใน แล้วก็ เป็นลูกปืนวันเวอีก1ตัวนะครับก็ครบตามที่มีระบุข้างกล่องสแตนเลส 5+1 นะครับก็นี่นะครับ ก็แกะออกมาหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็เจ้ารอกตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเอาไปทดลองใช้งานจริงแล้วด้วย ก็อย่างแรกเลย รู้สึกได้เลยว่ารอกลื่นแล้วก็หมุนได้เนียนนุ่มมือดีนะครับตอนที่สู้ปลาอัดปลานะครับเบรกทำงานข้างดีไม่มีอาการสะดุดหรือกระเด้าของเบรกเลยนะครับแล้วก็เบรกสามารถปรับได้แน่นแล้วก็ได้ละเอียดเจ้ารอกตัวนี้เนี่ยเป็นรอกสำหรับงานตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะเลยนะครับ
ไป จับไว้ทัน